สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมีโอกาสได้ลองใช้งานสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากโนเกียซึ่งก็คือ Nokia X สิบ สองพันยี่สิบหก ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่แกะกล่องออกมาก็รู้สึกถึงความพรีเมียมและความตั้งใจในการออกแบบของทางโนเกียที่ต้องการกลับมาแข่งขันในตลาดสมาร์ทโฟนอีกครั้ง เริ่มจากดีไซน์ก่อนเลยครับ Nokia X สิบ สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับดีไซน์ที่ดูทันสมัยมากขึ้น ขอบจอบางเฉียบด้านหลังเครื่องใช้วัสดุที่ให้สัมผัสหรูหราและทนทาน กล้องหลังจัดวางเป็นโมดูลวงกลมที่เป็นเอกลักษณ์ของโนเกียมาตลอด และสีสันที่ออกมาก็ดูมีความคลาสสิกในสไตล์สแกนดิเนเวียนจริงๆ หน้าจอของรุ่นนี้ให้ความละเอียดระดับ Full เอช ดี บวกขนาด หกจุดหก นิ้วซึ่งให้ความรู้สึกเต็มตาในการรับชมคอนเทนต์ต่างๆ สีสันคมชัดและความสว่างของหน้าจอเพียงพอสำหรับการใช้งานกลางแจ้ง ส่วนตัวแล้วผมชอบตรงที่หน้าจอให้สีที่เป็นธรรมชาติ ไม่สดเวอร์เกินไป มาพูดถึงเรื่องกล้องครับ กล้องหลังของ Nokia X สิบ สองพันยี่สิบหก จัดเต็มด้วยความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซลพร้อมกล้อง ultra wide และกล้อง macro สำหรับสายถ่ายรูปต้องบอกว่ารุ่นนี้ไม่ทำให้ผิดหวัง ภาพที่ได้ออกมาคมชัดเก็บรายละเอียดได้ดีแม้ในสภาพแสงน้อย การถ่ายพอร์เทรตละลายฉากหลังดูเป็นธรรมชาติ ในส่วนของกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซลทำให้การเซลฟี่หรือวิดีโอคอลดูสวยคม ไม่หลอกตา ด้านประสิทธิภาพ Nokia X สิบ สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับชิป Snapdragon เจ็ด Gen สาม ซึ่งให้ความแรงเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไป เล่นเกมหรือแม้แต่การทำงานที่ต้องการการประมวลผลเยอะๆ การเปิดหลายแอปพร้อมกันไม่เจออาการกระตุกแต่อย่างใดแรมที่ให้มาขนาด แปด กิกะไบต์ทำให้สลับแอปได้ลื่นไหล ส่วนหน่วยความจำภายใน สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ก็ถือว่าเยอะพอสมควรแถมยังรองรับ microSD card เพิ่มได้อีกด้วย ระบบปฏิบัติการก็เป็น Android สิบสี่ ที่เกือบจะเป็น Pure Android ทำให้การใช้งานดูสะอาดตาและไม่เจอโฆษณากวนใจ อัปเดตความปลอดภัยและ patch ต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วตามสไตล์โนเกีย ซึ่งเป็นอีกจุดขายที่แฟนๆ ชอบกัน มาดูเรื่องแบตเตอรี่กันบ้างรุ่นนี้ให้แบตความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์ชั่วโมง สามารถใช้งานได้สบายๆทั้งวันแม้จะเป็นสายโซเชียลหรือดูวิดีโอตลอดเวลา ที่สำคัญคือรองรับชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ ทำให้ชาร์จแบตกลับมาเต็มได้ในเวลาที่ไม่นานนัก เหมาะมากสำหรับคนที่ไม่ชอบรอ ส่วนการเชื่อมต่อก็ครบครันทั้ง ห้าจี Wi-Fi หก และ เอ็น เอฟ ซี จะใช้งานในชีวิตประจำวัน หรือต้องการความเร็วในการดาวน์โหลดไฟล์ใหญ่ๆ ก็ไม่มีปัญหาเสถียรและแรง อีกจุดที่ผมชอบมากคือคุณภาพเสียงของลำโพง แม้จะเป็นลำโพงเดี่ยวแต่เสียงที่ได้ค่อนข้างดังและไม่แตกง่าย ให้มิติเสียงชัดเจนทำให้ดูหนังหรือเล่นเกมเพลินขึ้นเยอะ รวมถึงยังมีช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร ให้ด้วยซึ่งหลายคนยังชื่นชอบสำหรับราคาที่ทางโนเกียตั้งไว้ต้องบอกว่าอยู่ในระดับกลางแต่คุณค่าที่ได้ถือว่าคุ้มทั้งเรื่องคุณภาพกล้องการออกแบบที่ดูพรีเมียมและการอัปเดตซอฟต์แวร์ที่มั่นใจได้ในระยะยาว ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่อยากได้สมาร์ทโฟนดีไซน์สวย สเปคครบใช้งานได้ยาวนาน สรุปแล้ว Nokia X สิบ สองพันยี่สิบหก อาจจะไม่ได้เป็นรุ่นที่แรงที่สุดหรือกล้องเทพที่สุดในตลาด แต่ด้วยภาพรวมของค์การใช้งานจริง ความเสถียรและความน่าเชื่อถือของแบรนด์ทำให้เป็นรุ่นที่น่าลองและน่ามีติดกระเป๋าไว้จริงๆ เหมาะทั้งสำหรับนักเรียนนักศึกษา หรือแม้แต่คนทำงานที่ต้องการสมาร์ทโฟนที่ใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชัน ถ้าใครเป็นแฟนโนเกียหรือเคยใช้โนเกียมาก่อน บอกเลยว่ารุ่นนี้จะไม่ทำให้ผิดหวัง ส่วนคนที่ไม่เคยลองลองเปิดใจดูครับ เพราะเมื่อได้ลองแล้วคุณอาจจะหลงรัก Nokia X สิบ สองพันยี่สิบหก เหมือนผมก็เป็นได้ครับ ขีดขีดขีด ถ้าอยากได้เพิ่มเติมเช่นคีย์เวิร์ด ชื่อปก คำบรรยาย แฮชแท็กบอกได้เลยนะครับ